โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิวตอนเกมมิ่งกันด้วยนะครับ นี่เล่นเกมไอเกมเบอร์อันนี้กันเลย เมื่อกี้เล่นด่านนี้นะ นี่ด่านนี้ด่านนี้ ก่อนที่จะมาอัดวิดีโอเล่นด่านนี้มา ด่านนี้ก็ เล่นก่อนหน้านี้แล้ว เอาเลยนี่ ฟู่ แหวะ โอ้โห ต้องกดทีละอันได้วะ ไหลไหลไหลไปไหลไปไหลไป ไหลไปไหลไป เงี้ยไหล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  ไหลที่กำหนดได้แค่นี้เข้าอย่างเดียวก็ดี ดาวเดียวดีกว่าไม่ได้เลยนี่ โอ้โหด่านนี้น่าจะยากอยู่โอ้โห อ้าวมีแค่สามเหรอ 1 2 3 4ดาวนะดาวดาว ปุ๊บปิ้ว นั่นอยากว่าทำผิด มันก็ให้มาถูกอย่างนี้แล้ว ดาวนะเอ้า ไหนดูนี่ดิ ไหนกูก็ต้องทำมันไปดิใส่ไปเลย อย่างเงี้ยแหละ อ๋อรู้แล้วรู้แล้วแต่ใส่นี่ไปได้ก็ดี อ้าว นั่นยังไงวะ โอ้โหว่าจะถึงเส้นชัยไอเวนมันเล่นด่านนี้แหละ เราจะด่านต่อไปเลยนะครับท่านผู้ชม เล่นด่านลูกโป่งกันมาเราลองมาเล่นด่านลูกโป่งกัน ที่ด่านห้าด่านห้าเหมือนกัน ตัวนี้จะเล่นได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะขอดูวิธีการใช้ก่อน โอ้โหไม่เอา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 นี้ไม่เอา เล่น ท้ายเนี่ยดิด่านนี้เลย ด่านสี่ไม่รู้จำได้หรือเปล่าว่าเล่นได้หรือเปล่านะ อ๋อด่านนี้ เฮ้ยไม่ใช่ละ ไปมัน ไป นั้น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  ปัง พอเลิก ถ้าชอบนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับด้วยครับบาย